ชื่อปุณวรินทร์พัฒนาจีรธรเจ้าของร้าน PunwarinUniform เริ่มเลยนะคะปุณจะขายกางเกงยีนเกาหลีและเสื้อโค้ทเกาหลีในยุคแรกๆนะคะ เรานำเข้าเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง จากการที่ปุณได้มีโอกาสเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ แล้วปุณก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากได้ชุดฟอร์มพนักงานในแบบที่สวยสะดุดตาไม่ซ้ำใคร ปุณก็ ระหว่าง ตกแต่งร้านเนาะก็พยายามเสาะหาชุดที่ได้มาก็สวยเก๋น่ารักสมใจ ลูกค้าเข้ามานี่คือถามกันเยอะมากเลยว่าได้มาจากไหน และด้วยเหตุนี้แหละนะคะ ที่ทำให้ปุณได้ให้โอกาสตัวเองเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการขายชุดยูนิฟอร์มออนไลน์อย่างปัจจุบัน ถามว่าจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วเหรอคะ นับย้อนกลับไปประมาณ 14-15 ปีแล้วค่ะ หลักการบริหารองค์กรหรือว่าการขายออนไลน์เหรอคะปุณว่าการบริหารไม่ว่าจะเป็นการขายออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ การที่เราจะทำให้ลูกค้าหรือว่า partner ไว้ใจ มั่นใจเชื่อใจเราอันนี้สำคัญ เพราะเมื่อไหร่ที่เขามั่นใจหรือว่าเชื่อใจเราอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเกิดความที่ว่าอยากใช้สินค้าเราได้ไม่ยาก ต่อให้อนาคตเราจะขายสินค้าอื่นนะคะ เขาก็จะยังคงใช้สินค้าจากเรา และที่สำคัญไปกว่านั้น ทั้งทีมงานในองค์กรถ้าเขามีความรักเชื่อมั่นไว้วางใจต่อกัน การที่จะพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากบุคคลบริษัทห้างร้านหรือองค์กรใดที่มีความต้องการใช้ชุดพนักงานนะคะ สามารถแอดไลน์ทักทายพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าได้ค่ะ